อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
กลับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตในช่วงที่สองนะคะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถออกแบบชีวิตเองได้นะคะ จะให้เป็นอย่างไรทั้งในปัจจุบันในชาตินี้ หรือว่าในภพชาติต่อๆไป ด้วยมือของคุณเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการจะมีส่วนร่วมกับทางรายการเสนอความคิดเห็น หรือว่าอยากจะมอบกำลังใจให้กับเพื่อนนักสร้างบารมีในวันนี้นะคะ สามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สอง สาม สอง แปด แปด ได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ
ครับสำหรับผู้ออกแบบชีวิตนะครับที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาพูดคุยกับเราที่นี่นะครับก็คือคุณธัญการไรนะครับหรือว่าพี่นัทนะครับเดินทางมาจากประเทศอังกฤษเลยครับเราพูดกันต่อเมื่อสักครู่เราก็คงรู้จักประวัติ
ค่ะ ค่ะ พี่นัทชื่อเล่น อืมค่ะ ตอนนี้ ความเป็นมาแล้ว
เล็กๆน้อยๆความเป็นมา บินเข้ามาสู่
ตอนนี้บินเข้ามาที่
แมนเชสเตอร์
อืมประเทศอังกฤษแล้วนะคะ
ที่แมนเชสเตอร์เป็นไงบ้างครับที่สร้างบารมีที่นี่
ก็ดีๆค่ะ
ยากไหมคะ
ดี
มีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ต้องมีอุปสรรคเพราะว่าเมื่อ
อืม
เบรกที่แล้วเราได้โปรยไว้แล้วว่าถึงขนาดล้มละลาย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทำไมล่ะคะก็
ครับ
ช่วง ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจก็ตกสะเก็ดกันทั่วโลกนะคะบางทีเงิน
ค่ะ
อืม
กู้แล้วก็ ลูกค้าก็คือพูดง่ายๆมาโดนโกงโกงทั้งหมด
อืม
อืม
เลย
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ ต้องมาอยู่บ้านเล็กๆอ่าอยู่เป็น
จากคฤหาสน์หลังใหญ่
อืมมีกิจการ
มีคนรับใช้อยู่สักประมาณกี่ร้อยไม่มีฮะ
ไม่มี ไม่มีค่ะทำเอง
หลังใหญ่ทำเองหมดเลยครับโอ้โห
ประหยัดประหยัดประหยัด
ประหยัด
หลังจากมีกิจการมากมายหลายอย่างนะคะ
อ่ากิจการหลายอย่างเลย
หลายร้อยล้านเลยทีเดียวล้มละลาย
ใช่ค่ะ
ครับ
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
ไปในพริบตา
ภายในพริบตาก็ช่วงนั้นก็อย่างว่าแหละนะคะก็บุญหมดสงสัย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ต้องสะสมบุญ
อืม
บางครั้งเนี่ยนะคะเราก็ประมาท
ค่ะ
ครับ
ในการสร้างบารมีถูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็เลย
อีกอย่างหนึ่งที่พี่นัทนึกขึ้นได้ด้วยบอกว่าเพราะว่าธุรกิจของเรามันก็ไม่ไม่สะอาดพอ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ไนท์คลับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรียกว่า
เรียกว่า
ทรัพย์วิบัติ วิบัติหมดเลย
วิบัติใช่ค่ะใช่ถ้าเราดูเคสของของหลวงพ่อเนี่ยค่ะเราจะทราบว่าทำบุญอะไรมานะคะ
หมดเลยนะครับ ครับ
ค่ะ
บุญกุศลอะไรมาแล้วก็ ทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยต้องเป็นทรัพย์ที่สะอาด
ครับ
และบริสุทธิ์
ค่ะอืม
อืม
ด้วยค่ะถึงจะ
ใช่ค่ะ แล้วพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ คู่บุญคู่บารมีของเราเนี่ย ปกติเขาก็
เป็นไงบ้างอืม
เชื่อว่าเขาหนึ่งสมองสองมือ
ใช่ค่ะ
เราพูดให้เขาเข้าใจยังไงในเรื่องบุญคะ
ก็อยากให้เขาทำทาน
ครับ
นะคะตอนแรกก็อยากให้ท่านทำทานก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบทำบุญสงเคราะห์โลกก็คือว่า
อ่า
charity
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ เด็กยากจน
ค่ะ
อืม
เด็กขาดแคลนแล้วก็
อืม
ครับ
อดอยากทั่วโลกค่ะเขาจะมีทุกเดือนนะเขาจะต้องหักเงินจากบัญชี
ค่ะ ค่ะ ขออภัยนะคะเอ่อพอล้มละลายทั้งหมดอย่างเงี้ย ผู้บุญเนี่ยเชื่อยังคะว่าว่าพอพี่นัทอธิบายเนี่ยเขาเชื่อยังคะว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าบุญเราหมดนะ หรือว่าเราเคยเอ่อ
บุญละพ่องค่ะบุญละ
บุญ
อืม
พ่อง
พ่องไป
บุญพ่อง
อ่าพ่องไป
เขาเชื่อไหมคะ
ครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออืม
ยังไม่เชื่ออีกเหรอคะขนาดหมดอย่างนี้
ก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวฉันจะให้เธอเป็นมาดามให้ได้ให้เธอเลิศไม่ได้เรา
อืม
อืม
ก็เลยว่าสวยเลิศเชิดไม่ออก
อืม ช่วงนี้ใช่ไหม
หมดแล้ว
ตกกระป๋องตก
ค่ะ
อืม
กระป๋อง
ค่ะอืม
หมดแล้วแต่แต่พี่นัทเองก็มีวิธีการมี
ตกกระป๋อง
ค่ะ
เทคนิค
ค่ะค่ะ
ดาริงจ๋า
ยังไงคะ
จากที่ดาริงออกแบบให้ฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยพอใจแล้ว
ไม่ถาวร
ไม่ค่อยพอใจแล้วค่ะไม่ถาวร
ฉันขอออกแบบให้เองดีกว่าอ่า
อ่า ไม่ถาวรนะคะ
เออพี่พี่นัทเริ่มออกแบบแล้วว่าจะให้อยากจะให้เขาเป็นเศรษฐีอยากจะให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ยกตำแหน่งเลยค่ะ
ค่ะ
ยกตำแหน่งให้เป็น
ปกตินี่เป็นคนชอบยกตำแหน่งอยู่แล้ว
ครับ
ก็บอกว่าเธอเธออย่าจนเลยนะ
อืม
เธอรวยเหอะ
ครับ
เธอจนนะฉันทำบุญไม่ได้เลย <laughs> จะไปวัดทั้งทีนะคะขึ้นรถเมล์มั่งนะ
ค่ะ
อ่า
คะรถเมล์รถไฟอะไรลำบากนะคะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเรามีเงินเราก็ทำบุญได้เยอะนะคะ
ค่ะ
อืม
ช่วงที่เราเงินไม่มีแต่ว่าดิฉันก็ไม่เคยขาดบุญนะคะ
อืม
ครับ
ก็ไปที่วัดตลอด
ค่ะ
อืม
นะคะก็ทำบุญวันนั้นไปเจอกองพระป่า
ค่ะ
ครับ
ในกับตัวก็ไม่มีเงินนะคะก็มีประมาณ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปอนด์ก็ทำหมดตัวเป็นคนที่ชอบทุ่มบารมีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุ่มสุดตัวเลย
อืมทุ่มสุดตัวเลย
เต็มกำลัง
ค่ะทุ่มสุดตัวกำลัง
อืม
สามสิบปอนด์ อธิษฐานจิต
ครับ
อธิษฐานจิตว่า ถ้าลูกมีบุญนะคะขอให้ลูกกลับมาฟื้นได้อีกนะคะ
ค่ะ
อืม
ในหนทางการสร้างบารมี
อธิษฐาน
อืมอธิษฐาน
อธิษฐานเลย
เลย
กับใครเออ
กับปูชนียาจารย์ในวัดนั่นนะคะหลวง
อ
ค่ะ
ปู่
ื
คุณยายหลวงพ่อหลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อ
ม ครับ
ค่ะ
ตาตะนะคะ
อืม
แล้วก็มหาปูชนียาทุกรูปนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
หลังจากที่ทุ่มไปละ เห็นบอกว่ามี
สามสิบปอนด์
สามสิบปอนด์
หมดกระเป๋าอะ
ค่ะ
แล้วมีช่วงเหตุการณ์สำคัญด้วยที่บอกว่าไปค้นที่บ้านเลยแม้กระทั่งเหรียญเล็กเหรียญน้อยอะไรเงี้ยเอามาจนหมดเลยแล้วบอก
เกลี้ยงเลย
บอกบอกสามีด้วยเธอเธอเป็นเศรษฐีเถอะในเหตุการณ์ตรงนี้พี่เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
สามีทำยังไง
ก็โอเคค่ะช่วงนั้นนะคะก็
ครับ
อยู่ศูนย์ที่ลอนดอนนะคะ
อ๋อครับ
ก็จะได้พระอาจารย์นะคะตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาดนะคะหลวงพี่วิโรท่านก็บอกว่าโยมมารับบุญใหญ่สิ
อืม ครับ อืม อืม
ค่ะ
ให้ไปสร้างเครื่องครัวที่แมนเชสเตอร์
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก่อนที่ก่อนที่จะเข้าวัดเมื่อก่อนนี้เข้าวัดอยู่ที่ลอนดอนก่อนเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
นอร์ทแฮมป์ตันกับลอนดอนจะใกล้กัน
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ได้พระอาจารย์เนี่ยนะคะ
อืม
ชี้ทางสว่างชี้ทางรวยให้เรา
นะ โอ้
นะคะครั้งแรก
ท่านแล้ว อ่าแล้วท่านท่านว่าไงนะครับให้ให้ไปทำครัวเพราะจริงๆแล้วอาชีพแม้จะมีหลายหลายกิจการที่พี่พี่นัทมีอยู่แต่ก็เลือกว่าอาชีพสุดท้ายที่ตอนนี้จะกู้กอบกู้
ค่ะ คือทำครัว
ธุรกิจก็คือทำเรื่องครัว
ครัวค่ะก็
อืม
ออกแบบแล้วก็สร้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
ตกลงโอเคทันทีหรือเปล่าคะอืม
ก็ ยังค่ะยัง ก็ตอนนั้นแฟนก็เพิ่งได้รับงานใหม่
ค่ะ
อืม
จากเป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องเป็นผู้จัดการ
ครับ ฮะ
ต้องอาศัย
อืม ค่ะ
อาศัยบุญ บุญที่เหลือน้อยๆนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นผู้จัดการ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็ ก็เหมือนกรรมอะค่ะ
ครับ
ไปทำงานใหม่ก็โดนโกงอีก
อืม
อืม
เขาก็สมมติเราได้คอมมิชชั่นห้าพันปอนด์เขาก็ให้ห้าสิบปอนด์
ฮะ
ร้อยปอนด์
ทำไมศูนย์มันหายไปทั้ง
ไม่ทราบอะค่ะก็เป็น
ค่ะ
ก็ต้องแล้วแต่นะคะก็
อืมขนาดศูนย์ไม่มีค่าเนี่ยแต่ศูนย์นี่มีค่านะ
อืม ตอนนี้ยังมีค่ะ
ได้ห้าพันเหลือห้าสิบเนี่ยนะโอ้โห
แล้วบางทีไปทำที่ลอนดอน
ค่ะ
ไปทำที่เมืองอื่นนะไกลๆกลับมานี่ก็ที่ค่ารถก็ไม่พอ
ครับ
อืม
อืม
ค่ากับข้าวก็ไม่พอ
ค่ะ
ครับ
ค่าแฟลตก็ไม่พอ
โอ้ตอนนี้ช่วงเจ้าหญิงตกยากเลยจริงๆนะเนี่ย
ดิฉันก็
อืม
นะทอเรียกว่าแต่ว่าพี่ก็ไป กวาดไปหมดเหรียญเหลือนอะไรเราก็ตั้งใจทำทอดผ้าป่าใช่ไหมที่
ไม่ค่ะตอนนั้นไม่ค่ะ
ที่ที่ที่บอกว่าไปไปกวาดเหรียญอะไรต่างๆในบ้าน
ไปกวาดเหรียญนี่ยังค่ะตอนนั้นยังก่อน
ยัง อ่าอ่า
คืออธิษฐานจิตว่า ขอให้ลูกได้มีบุญในการสร้างเครื่องครัวนี้เถิด
ค่ะ
ครับอืม
นะคะบุญของลูกที่ทำมากี่ภพกี่ชาติลูกเบิกมาใช้ก่อน
อ
อ๋อื
ม
อ๋อบอกจากเอาเงินอนาคตมาใช้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
มันทั้งสักเท่าไหร่อะฮะถ้าสร้างครัวที่แมนเชสเตอร์เนี่ยประมาณช่วงนั้นนะ
ก็เป็นเครื่องครัวเล็กๆนะคะไม่เยอะอะค่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเราก็ไม่มีเงินในบ้านเลย
ครับ
ค่ะ
รู้สึกจะกวาดเหรียญกวาดอะไรมาเนี่ยมีพันกว่าปอนด์เอง
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็ใช้บัตรเป็นบัตรเครดิต
อืม
อ่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็มันไม่ใช่ทำได้เลยนะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อธิษฐานจิตมาหกเดือนเดือนที่หกอะถึงเขาจะเปิด
โอ้โห
อืมเขา
อืม
ก็บอกหาเปิด
เปิดเป็นยังไงคะทำยังไงให้รู้ว่าเขาเปิดเราหรือมีเทคนิคไงบอกเขายังไง
ทำไมก็ถึง
ก็บอ
วัน
ยอม
กว่า
นั้นวันที่เขาเปิดเนี่ยค่ะ
อ่าก็บอกว่าเนี่ยดาริงเราลำบากมากเหลือเกิน
ค่ะ
อืม
จากความที่เราตนีทรัพย์นะคะเขาบอกว่าไม่ฉันไม่ได้หนีนะเมื่อก่อนเรามีเงินนะเธอทำเท่าไหร่ฉันก็ไม่เคยว่านะคะเธอช้อปปิ้งเท่าไหร่ฉันก็ไม่เคยไม่เคยขัดฉันให้เธอทุกอย่าง
ครับ ฮะ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าจะให้ฉันน่ะขออย่างได้ไหม ฉันก็จะให้เธอเหมือนกันให้เธอไปรวย
อืม โอ
ค่ะ
้
ให้เป็นเศรษฐี
ถ้าเธอให้เงินก้อนนี้ฉันมาเนี่ยนะ คือยอมเนี่ยฉันก็จะให้เธอไปรวย
ค่ะ
ยอมไหมฮะ
ก็บอกค่ะเขาก็ยอมเขาบอกว่าเพราะว่าตัวนัทเองนะคะเป็นคนที่พูดตรงนะคะ
ค่ะ
ครับ
พูดจริงด้วยแล้วทำจริง
อืม
เขาก็คิดว่าเอ๊ะภรรยาอยู่กันมาเขาไม่เคยพูดโกหกเขาบอก
อืม
ครับ
ให้เราไปรวยเนี่ยคงจะจริงๆแล้วให้เราไปรวย
โอ้เริ่มเชื่อแล้วใช่ไหมครับอืม
เริ่มเชื่อเริ่มเชื่อเริ่มเชื่อ
เริ่มเชื่อ ก็ทำได้สำเร็จ
ค่ะเพราะหนึ่งเราไม่ดื่มเหล้าสองเราไม่สูบบุหรี่ค่ะสามเราไม่เที่ยวกลางคืน
ครับ
อืม
นะคะชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นชีวิตที่เรียบง่าย
ค่ะ
ผิดกับ character ของเรานะคะ นะคะเราจะชอบอยู่คนเดียวนั่งสมาธิจะภาวนา
<laughs> แต่ว่า พี่นายก็บอกว่าอะไรก็ได้ผลบุญจากตรงนั้นมาเหมือนกันทันเห็น
ค่ะ
ค่ะใช่
ทันตาเห็นเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
เริ่มจาก เนี่ยสมองแล้วก็บุญเสริมเข้าไป
ค่ะ
ทำโบชัวไปแจกไปอะไรเงี้ยไหนเล่าตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ตามบ้านเลยใช่ไหมคะ
ทำผู้ช่วยแจกก็วันนั้นก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เธอ
ครับ
จะรวยแล้วนะ
อืม
อ่า
เธอเป็นเจ้าของเองเลยเธอไม่ต้องเป็นผู้จัดการ manager ไม่ต้องเป็น
ไปต้องเป็นผู้จัดการเขาแล้ว อ่า
ค่ะ
เธอรวยไปเลยนะ
ครับ
เขาบอกรวยมันทำได้ยังไงที่รัก ทำเปอร์ชัวสิเดี๋ยวฉันเอาเปอร์ชัวเข้ากลางท้องเอง
อืม
อืม
อ่า
เดี๋ยวฉันจะเสกให้เขาบอก magic ฝรั่งก็เรียก magic
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเสกเสกเธอเป็นคนรวยเขาก็เชื่อนะคะเพราะว่าเอ๊ะสงสัยจะจริงเพราะมันเป็นเส้นสุดท้ายแล้วเส้นยาแดงว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อเนี่ย เราคงจะไม่ได้รวยเพราะว่ารักเป็นคนพูดจริงใช่ไหมคะก็
อืม
ค่ะ
ครับเขาก็เชื่อ
เชื่อ นะคะแล้วก็ทั้งหมดบ้านนะมีกันเท่าไหร่ก็บอกว่าอุ้ยมันมีไม่เยอะหรอกเธอแล้วเงินในตัวเธอมีเท่าไหร่ค้นในกระเป๋าบอกให้เทหมด
อืม
ค่ะ
ก็เลยมีเศษเศษแบบเศษพีเศษพาวเศษปอนอะไรเงี้ยก
ค่ะ
ครับ
วาดให้หมดเลย
อืม
อ่า
มองดูแล้วนะถ้าบุญไม่ช่วยนะคะพ่อเจ้าขา ลูกอดแน่เลยนะ
อืม
ก็มีขนมปังอยู่แถวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
กับมาม่าอยู่สองสองห่อ
ค่ะ
ครับ
อืมเดี๋ยวแค่นั้นนะคะ
เหลือแค่นั้นเองในบ้านเนี่ยถ้าเรากะว่าเราจะเงินนี้ไปซื้อข้าวก็ได้
ค่ะ
แต่เราไม่เอาเงินนี้ซื้อข้าวนะคะเราอยากได้เงินนี้ไปทำบุญต่อบุญ
ครับ อืม กินมาม่า
สมบัติต่อสมบัตินะคะ
โห
อ๋อแสดงว่ายังมีมีใจอยู่กับญี่ปุ่นอยู่นะเนี่ยยังมีมาม่าอยู่สองซอง <laughs> ขนาดอยู่กับ
ขณะอยู่กับอังกฤษ
ยัง ยังอยู่อังกฤษยังมีใจกับญี่ปุ่นมีมาม่าอยู่สองซองอ่าตกลง
แต่ต้องบอกว่าหัวใจพี่เขายิ่งใหญ่เนาะ
เออยิ่งใหญ่มากก็สำเร็จอ้าวเอาโบชัวเข้ากลางท้องแล้วยังไงทำยังไงต่อฮะ
ค่ะ
ก็อธิษฐานจิตสัมมาระหังแล้วก็เดินแจกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตามบ้านฝรั่งนะคะก็สัมมาระหังหลวงปู่เจ้าขาหลวงพ่อเจ้าขาลูกอยากทำบุญเหลือเกินลูกอยากเป็นเศรษฐีลูกไม่เอาแล้วความจนลูกเข็ดแล้ว
อืม
อืม
เจ้าค่ะ นะคะ
ค่ะ
ทุกใบเลย
ทุกใบเลย
ค่ะ
แจกเข้าไป เสียบไว้หน้าบ้านอธิษฐานทุกใบ
ค่ะ
ได้ผลไหมฮะ
ก็ได้ผลค่ะได้ผลเกินคาดรถไปจอดที่แมนเชสเตอร์ปุ๊บสามีก็สตาร์ททำงานตอกเสาแล้วก็จะมีหลวงพี่หลวงพี่วุฒิท่านก็มาช่วยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
มีหลวงพี่นิโคลัสนะคะท่านก็มาช่วยจับจับเครื่องไม้เครื่องมือช่วยกันนะคะ
ครับ อืม
ก็ได้บุญเยอะเลยค่ะตอน
อืม
ครับ
นี้นะคะเราก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์กริ๊งมาเอ๊ะใครโทรมา
ค่ะ
อ่า
ที่รักที่รัก darling you look สิโทรศัพท์ลูกค้าหรือเปล่าคือใจเราอยากจะให้เขาสำเร็จเพราะว่าเขาจะได้เชื่อว่าเราพูดจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
เขาก็รับโทรศัพท์กริ๊ง
ครับ
Hello this is uh, this is kitchen designer
โอ้
I need you to come to my home to design my kitchen
อื มงานเข้า
นี่
อ๋อ
เลย
งานเข้าเลย
งานเข้าเลย
งงเลยค่ะ
ครับอ่า
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าโชว์รูมอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อ่า
ไม่มีโชว์รูม
อืม
เพราะเราไม่มีเงินโชว์รูมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกอย่าง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็สามีเขาก็เริ่มพูดคือพูดคุยเก่งอยู่แล้วนะคะเขาก็
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการคุยเรื่องธุรกิจเขาจะเก่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ตกลงก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปดีไซน์ให้
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ฉันอยู่แมนเชสเตอร์
ค่ะ
ฉันกำลังทำเครื่องครัวให้
อืม
ที่แมนเชสเตอร์
ครับ
ก็เลยได้จากหนึ่งแล้วก็โหลูกค้าโทรมาก็เข้าห้องหลวงปู่เลยนะคะ
โอ้โห
คือที่วัดแมนเชสเตอร์นะคะจะมีรูปหลวงปู่อยู่ชั้นสองหลวงปู่เจ้าคะลูกขอให้หลวงปู่ประทานพรให้ลูกขอให้ได้สิบเครื่องครัวเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
เดือนนี้นะคะขอ
อืม
ค่ะ
สิบเลยพอลูกตั้งผังไว้ลูกจะเป็นประธานผ้าป่า
โอ้
ของวัดเจริญภาวนาแมนเชสเตอร์
อืม ค่ะ
ครับอืม
ก็อธิษฐานจิตกับหลวงปู่แล้วก็ทำใจใสๆก็ลงมา
อืม
ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแปลก
อืม
เกินควรเกินคาดด้วยซ้ำไป
เกินคาดแล้วปีเดือนนั้นนะคะโทษนะคะเดือนนั้นสิบเครื่องครัวจริงๆ
ค่ะ
อ๋อ
เห็นเขาบอกโอ้โห
อืม สา
จริงๆเลย
อืม
ใช่จริงๆเลยค่ะ
จากที่เหลือมาม่าสองห่อ
ใช่ค่ะ
ขนมปังแถวเดียว
ใช่ค่ะ
อ่า มาอีกสิบเครื่องครัว
อีกสิบเครื่องครัวเลย
ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้ละต้อง
ทำสำเร็จ
ก็มา
เท่าไหร่
เลย
นานาชาติเลยคราวนี้
สำเร็จอ่านะฮะก็เชื่อมั่นยิ่งเชื่อมั่นคุณสามีเรื่องเริ่ม
เริ่มเชื่อเริ่ม
เริ่ม
ค่ะ
เชื่อเริ่มเชื่อ
เชื่ออ่า อ่า
คือ ช่วงนั้นก็จะสร้างองค์พระคนเดียวนะคะก็สิบสิบองค์เลยค่ะ
ค่ะ
โอ
ดีใจจัดนะคะก็
้สาธุ
ค่ะ สาธุ
ก็
อืม
ใส่ใส่ชื่อหลวงปู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่ชื่อคุณยายอาจารย์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่ชื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อทัตตชัยโยหลวงหลวงพ่อ
น้ำมันตาชีโว
ชีโว
ทัตตชีโวโทษ
ครับ
ค่ะ
นะคะหลวงพ่อทัตตชีโวซึ่งเจอท่านที่ลอนดอนนะ
ครับ อ่า อ่า
ค่ะ
คะก็ท่านก็ให้พรว่าให้เป็นมหาเศรษฐีนะลูกอะไร
อืม โอ้เลยเลยได้มาเลยอืม
ก็ นะคะก็ทำบุญสุดตัวเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ตั้งนั้นมารับเป็นประธานพระป่ากฐินอะไรเรื่อยๆนะคะ
อืม
รับทุกบุญที่วัดนะคะ
สาธุแต่สิ่งที่ที่ได้มาเนี่ยเข้าใจเลยว่าพี่นัทเนี่ยบอกว่าแม้ทั้งทรัพย์สมบัติที่มันกลับมาเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ดีใจเท่าที่ได้คุณสามีที่เข้าใจเรื่องบุญ
สาธุ ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเป็นคนสติ๊กเพราะเขาต่างสัญชาตินะคะ
อืม
ครับ
อย่างกรณีเนี่ยนะคะฝรั่งเนี่ยนะคะเขาซื้อของเครื่องประดับให้ภรรยาเครื่องประดับเนี่ยก็ยังอยู่ในคอภรรยาหรืออยู่ใน
อืม อยู่อ่าอยู่ที่มืออ่า
ร่างกายภรรยา
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะแหมอยู่ที่มือเรารู้สึกนั่งตรงนี้แสบตานิดหน่อย
นี่ อืมกระจายเลยนะคะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่สามีนี้เชื่อเรานะคะ
นะฮะอ่ากระจายมา อืม
เชื่อบุญก็คือที่จะออกไปติดต่องานแล้วพี่นัทบอกให้สวม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
หลวงปู่
ใส่
ค่ะ
สวมหลวงปู่เล่าให้
อ่า
หาหลวง
อ่า
ฟังนิดนึง
ปู่
อ่าตรงนี้ขยายความนิดนึงครับ
ก็
ค่ะ
จะได้เหรียญของหลวงปู่มานะคะที่บอ
ค่ะ
ครับ
กว่าเนี่ย
รุ่น
รุ่น
รวยดูด
ดูดดูดซับ
รวย
ซับ
รุ่นดูดซับค่ะรุ่นดูด
อะไรมา อืม
อืมค่ะ
ซับ
อืม
ดูดซับดูดซับเนี่ยก็แล้วก็จะมีรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสร้างองค์พระประจำตัวให้เขานะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ
นะคะ
ก็คือ
ครับ
แต่รุ่นดูดซับเนี่ยดูดซับจริงๆ
ค่ะ
อืม
ซับเนี่ยมาหมดเลยนะคะ
อืม
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยเธอ เธอต้องใส่รุ่นนี้นะรุ่นนี้ดีนะฮะเดี๋ยวยัง
อืมครับ
ค่ะ
ไงเธอจะได้บุญและทรัพย์ก็จะได้มาด้วยนะคะ
อ่า
ครับ
โดยการที่ เธอเชื่อเธอว่าบุญจะช่วยเธอ
อืม
เขาบอกว่าไม่เอาหรอกฉันน่ะไม่ตามฉันน่ะเชื่อเธอมานานแล้วดา
อืม
ค่ะ
ริ่ง
แต่ฉันน่ะไม่ชอบใส่สร้อย
ฉันไม่ชอบใส่สร้อยเดี๋ยวก็หาว่าฉันเป็นแบบทำนองว่าเปลี่ยนเป็น
เป็นอาเปลี่ยน
เปลี่ยน
สัญชาติ
ศาเปลี่ยน
สัญชาติเปลี่ยน
เดี๋ยวเธอจะมาล้าง
ศาสนา
ศาสนาอืม
สมองฉันฉันเป็น
อ่า
อืม
โปรเตสแตนต์บอกไม่เป็นไร
ค่ะ
ฉันเป็นพุทธเธอเป็นศาสนาของเธอฉันไม่ได้ให้เธอมา
อ่า
มาเข้าข้างมาเป็น
มา อ่า
ค่ะ
ศาสนาฉัน
ไม่ต้องเปลี่ยน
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 อ่า
แต่อยากให้เธอคล้องเนี่ยเพื่อเธอจะได้ทรัพย์มาหาเลี้ยง
ไปติดต่อ
อ่า
ครอบครัว
ค่ะ
ครับ
จะได้มากกว่านี้
อ่า
ค่ะ
แล้วบอกว่าใช่แล้วเธอจะได้ทำบุญใช่ไหม
ให้เธอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ฉันหน่อยเถอะ
ใช่เพราะเธอให้ฉันทำบุญ
<laughs> อ่า
ค่ะ
เขาก็อืม
ออกจากบ้านไปยังไม่ใส่ครั้งแรกใช่ไหมคะ
โอเค ไม่ใส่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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่า ครั้ง
อ่
ไม่เอาไม่เอา
แรกยังไม่ยอม
า
เดี๋ยวฝรั่งก็รู้ว่าฉันเป็นบุดดิสต์ฉันอายเขาจะไม่รู้ไปเอาอะไร
อ่
ค่ะ
บอกไม่เป็นไร
า
พอไปคอนแทคงาน
ค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอไปวันนี้นะเธอไม่ได้แน่นอนเลย
อืม
อืม
เหมือนกับเราเรารู้ล่วงหน้า
พี่อธิษฐานไว้ด้วยนะ
ไม่ได้อธิษฐานนะคะคือเขา
เขาเรียกว่า
<laughs> เหมือนแบบว่าอ๋อ
ไม่เชื่อไงค่ะคือเรา เวลาเขาออกไปทำงานเราจะนั่งสมาธิ
วาจานี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ
ศักดิ์สิทธิ์ไงพี่
ค่ะ
อืม
<laughs> พี่พูด
เราจะนั่งสมาธิตลอดเลย
ค่ะ
อืมแล้วเป็นไง
ค่ะ
อ่ะกลับมา
ฮะไม่ใส่กลับมา
กลับมาเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ maybe it's next week this week
อืม
อ๋อ
ไอไม่เอา
อืม
ยัง
ยังไม่ยัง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 
เขาเรียกว่าไม่สำเร็จกลับมา
ค่ะ
ขอขอคิดดูก่อน
อืม
อืม
นะคะก็เลย เฮ้ย darling ใช่เลยอ่ะเธอพูดอย่างนี้ เขาไม่ใส่มาใส่กับฉันเลยอ่ะทำไงอ่ะ
อืม อืมอืม
อ่า
เขาบอกว่าไม่เป็นไรที่รักเธอใจเย็น
อืม
เทพบุตรก็ฟัง บอกเดี๋ยวฉันให้เธอใหม่
เธอลองใหม่
อ่า
ลองใหม่
ลองใหม่
อืม
ลูกค้าคนเก่านั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เธอใส่ไปเลย
อ่า
โอ้รุ่นดูดซับเนี่ย
อืม
นะ
นั่น
ใส่ไปเลย
ค่ะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปเสร็จปุ๊บต้องสาธุด้วยนะ
อืม
พูดว่า
พูดว่าสาธุหลวงพ่อ
เอ๊ะแหมคนอังกฤษ
ก็ไม่ สงสัยว่าตอนพี่นัทอ่ะ
สำเนียง
พี่ตอนพี่นัท
ค่ะ
บอกเขาว่าสาธุหลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อแต่เขาพูด
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้
สำเนียง
อ่าสำเนียง
หลวงพ่อหลวงพ่อก็พยายามหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่นั่นแหละค่ะเขาก็จะ
สำเนียงนิด ค่ะ
ครับอ่ะ
หลวงพ่อหลวงพ่ออยู่นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ไม่พอ
เอ๊ะสำเนียงไม่เหมือนลอนดอนละ
อืมชักเหมือนอุดรแล้ว
เหมือนอุดรแล้วนะ เหมือนอีผออีแหม่อะไรประมาณนี้นะ อะไรประมาณนั้นเลย
อ่า
อ่าตกลงท่านลอนดอนใช่ไหมฮะลอนดอนอ่าอ่าเอาทำ
เขาก็ทำไปใช่ไหมคะเขาก็ทำไปสาธุหลวงพ่อหลวงพ่อ
เอาเขาอธิษฐานยังไงนะฮะ
เขาก็บอกว่าสาธุหลวงพ่อ อะไรเงี้ยก็พอได้หน่อย
อ่าอันนี้เอออันนี้ดี
สูงไปหน่อย
เออสำหรับท่านใดที่ นะเทพบุตรอยากจะให้พูดว่าหลวงพ่อนี่ต้องมี
ต้องเงย
ต้องสูง
สูงสูง
หน้า
นิดนึง
นิดนึงหลวงพ่อ
ต้องเงยหน้าสาธุหลวงพ่อ
อ่าหลวง
อ่า
อย่าง
พ่อ
หลวงพ่อ
งี้
ใช่
อ่า
อ่า
ค่ะใช่
ไหนลองไหมฮะลองลองหน่อยไหมฮะ ลองลองหน่อยไหมฮะ
อันนี้คือชาวต่างชาติไงไม่เอกไม่โทเขายังไม่ถนัด
เออ
ถ้าถ้าลงอย่างนี้มันจะพอทันที
พอ พอ
ถ้าขึ้นนี่จะพ่อ
พอโอเค
โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะ
เหมือนโดเรมีโอเค
จะพ่อดีกว่าขึ้นดีกว่า
อืมเขาเอาขึ้นดีกว่านะ
นะคะ ค่ะ
ขึ้น
เพราะเราอยากขึ้นสวรรค์อยู่แล้วนะลงผ่อนก็ดีด้วยนะเดี๋ยวล่วงผอยลงไป
อ่ะ
อ่ะแล้วเขาก็ทำทำตามแล้วเป็นไงฮะ
เขาก็ทำตามแล้วก็
ไปที่เดิมด้วยอุ้ยสมัย
ไปที่เดิมคนเดิมลูกค้าคนเดิม
พี่นัทเนี่ยมีใจเด็ดแล้วก็เรียกว่ามีความมั่นมั่น
อืมไม่ย่อท้อ มีความพยายาม
มั่นใจมั่นใจในบุญบุญบุญเพราะว่าเรา
มั่นใจ ในบุญตรงนี้มาก
ค่ะ
ทำบุญเรามั่นใจในบุญนะคะค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยลองไปรายอื่นที่แบบคิดว่าอย่างเงี้ยถ้าอยากให้เขาเข้าใจเรื่องบุญน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่โอ้โหนี่มั่นใจมากเลยเธอไปรายเดิมนั่นแหละแล้วเธอใส่รองปู่ลงไป
ลายเดิมลายเดิมลายเดิม
อืม
อ่ะแล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่า
โอเค
โอเค
โอเคเลย
กลับมานี่โอเค
โอ้โหกลับมานี่
มาเขาก็โดดกอดฝรั่งเขาจะแบบคิส
นี่ อืมดีใจ
คิสดีใจอ่ะเขาจะ
คิสเลย
ชีส
คิสนิดแก้มนะคะก็บอกว่าเนี่ยดีใจ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ตั้งนั้นมานะเธอทำบุญอะไรนะเชิญเธอที่รัก
ใส่ไม่หยุด
อื
อ่า
ไม่ถอด
ม
ใช่
เลยใช่ไหมคะ
ประทานกี่ประทานนะคะ
ตอน
ว่าเลย
ตอนนี้เทพบุตรนี่ทุกเวอร์ชั่นเต็มตัวไปหมดเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ตอนนี้อย่าลืม
แล้วก็จะคล้องพระด้วยนะคะจะไปทำบุญด้วยกันนะคะ
อย่าลืมเอารวยฉับพลันไปไปไปใส่สร้อยให้ด้วยนะฮะ
อ่ารุ่นรุ่น
ค่ะ
รุ่นรวยฉับพลันเพิ่งได้รับไปเนี่ยนะฮะ
ใหม่นะคะรุ่นรวยฉับพลัน
ค่ะจากสร้างห้องครัวแล้วก็จะสร้างตู้ปัญญาบารมีใส่พระไตรปิฎกเขาทำเองหมดเลยที่แมนเชส
อ่ะ อื
ตอนนี้นะคะ
เตอร์ค่ะ
ม
ตอนนี้ทำเองหมดเลย
ทุกอย่าง
อันนี้ตั้งที่ไหนฮะ
จากที่ไม่เข้าใจ
ที่แมนเชสเตอร์ค่ะ
แมนเชสเตอร์โอ้
อืม
แล้วก็ plasterboard ของแมนเชสเตอร์ก็ทำให้หมด
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แมนเชสเตอร์ทำอะไรอีกฮะทำอะไร
ทำ plasterboard ทำปัญญาบารมีแล้วก็ช่วยค่ะ
ทำอะไรอีกบ้าง ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ค่ะ
ประสานงานแล้วก็หาเจ้าเมืองเอาไว้ด้วย
หาเจ้า
อืม
แล้วตัวเองก็กระเถิบอืม
เมืองขับรถ นำสาธุชนมาจากเมืองนอร์ทแฮมป์ตันเป็น
ค่ะ
ครับ
รถบัสใหญ่ก็ขับเอง
อืม อื
อืม
ทำเองทำทุกอย่างเพราะเขาเชื่อไง
มสาธุ
สาธุ
คะว่าเราพูดจริงทำจริง
ค่ะ
ครับ
นะคะว่าบุญเท่านั้นอยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จ
นี่
อืม
ค่ะ
แล้วก็แนวคิดที่ว่าจะไปแต่งตั้งหัวเมืองต่างๆก็ได้จากที่แมนเชสเตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะแนวคิด
ที่หลวงพี่ประพิษใช่ไหมฮะ
หลวงพี่ประพิษค่ะ
หลวงพี่ประพิษท่านอุตส่าห์ตั้งให้เป็นจักรพรรดิแล้วนะเนี่ย
ใช่โอ้โหก็เก่งขนาดนี้
นะ นะ
ไม่ค่ะท่านเพิ่งพูดจะแซวแซวบอกว่าเนี่ยโอ้รู้สึกโยมเนี่ยสร้างบารมีดีเหลือเกินนะ
แซวๆมา
อืม
เป็นมหาจักรพรรดิไปเลย
ท่านอยากให้มาช่วยงานไม่ใช่
<laughs> โอ้ยท่านชมท่านเห็นรัศมี
ประเทศไซปรัสไซปรัสไม่มีใครเพราะ
ค่ะ
ท่านเห็นรัศมีของพี่แล้ว
ว่าโยม ตัวตัวตัวดิฉันเองอยู่ไซปรัส
อืม
ค่ะ
ช่วงนั้นก็จะมีบุญ บูชาข้าวพระ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีบุญของ
ครับ
ปีใหม่ไทย
อืม
เพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่สิบสามเมษายน
ใช่เอาละค่ะไซปรัสเราขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีช่วงหน้าให้ได้พูดคุยกันเยอะแยะมากมาย
ครับ โอ้ไซปรัส โอ้ช่วงหน้ามีอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้ด้วย
ถ้าช่วงหน้านี่แหมคนเวลาเข้าถึงธรรมนี่เขาก็จะมีสถานที่ต่างกันใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของพี่นัทนี่
ตื่นเต้นระทึก
ตื่นเต้นเวลาเข้าถึงธรรมนี่อยู่บนที่สูงนะคะ
อ่าระทึกเลยแหละนะ
ระทึกมากชีวิต
ถ้าทุกท่านอยากเข้าถึงธรรมแบบนี้ก็เดี๋ยวจะช่วยอธิษฐานให้นะฮะแต่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการใด
ค่ะ ค่ะ
นะครับติดตามกันในช่วงหน้านะครับกับพี่นัทในไซปรัส
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะต้องการจะมีส่วนร่วมกับทางรายการค่ะเสนอความคิดเห็นหรือว่าอยากจะมอบกำลังใจให้กับเพื่อนนักสร้างบารมีในวันนี้นะคะส่งข้อความเข้ามาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สอง สาม สอง แปด แปด ได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ
ครับช่วงหน้าระทึกแน่ๆนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเราจะมาพบกันนะครับกันในผู้ออกแบบชีวิตช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ